ผมเสวีสกุลดีครับ อยู่ที่วังน้ำเขียว
เพ็ญศรีสกุลดีค่ะ ก็อยู่ที่เดียวกัน ปีที่แล้วค่ะ
ลูกสาวเขาอยู่ที่วังน้ำเขียวเหมือนกันเป็นหมอ เพื่อนๆเขาเนี่ยเขาแนะนำมา <laughs> แล้วอาก็เลยมาที่นี่
พอบ้านเขาจะทำฟันข้างบนทั้งหมด
ฝังเข็มเลย
ให้ให้คุณหมอช่วยดูแลเรื่อง All on four ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วเลย
ปีที่แล้ว
ค่ะใช่ปีที่แล้ว วันนี้ก็เราได้ดูให้ดูแลเรื่องอุดฟันซ่อม
ซ่อมนะซ่อมอย่างอื่น <laughs> ไฟซี่อื่น
ไม่ใช่บริการแล้วเกิดความประทับใจเป็นกันเอง เข้ามาก็อบอุ่นค่ะ การทำฟันนะคะก็ไม่ได้เจ็บอะไร
อ่า
ก็รู้สึกว่าหมอมือมือนิ่มอ่ะเนาะ แล้วก็น้องบริการทุกคนก็เป็นกันเองทั้งหมด แล้วผลงานที่ออกมาที่เราประทับใจก็คือผลงานอย่างของพ่อบ้านฟันเขาก็ไม่มีปัญหาหรอก
พอมาที่นี่รู้สึกเออใช้ได้ดีดี พูดยังไงล่ะ มันก็ดีๆทั้งนั้นเลย <laughs> เกี่ยวอาหารหรืออะไรครับมัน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 มีความมั่นใจมากกว่า
อ่า
ยิ่งอายุมากแล้วเนี่ยไปไหนก็ไม่อายเพื่อนหรืออะไรพวกนั้นนะ
ก็รู้สึกว่ามั่นใจการยิ้มการพูดจากับเพื่อนฝูงก็มั่นใจขึ้นในการที่เราได้ให้หมอดูแลแล้ว
ขอบคุณแทนหมอรุ่นมาใหม่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะด้วยความยินดี
ขอบคุณครับ